สวัสดีครับพี่น้องครรคิต คนภูเวียงครับ มื่อนี้เฮามาตกปลา คลองธรรมชาติครับผม
ถามมาอย่างไรมาเขา
ตกปลามื่อนี้
ดีดิ
นะครับช่วงยามแลง
ถามมา
แดดกำลังตกพี่น้อง นะครับ แดดตะเวนกำลังตกดินครับ
ถามมาส่งเขาบอกเสีย
มื่อนี้มาหาตกปลาครับพี่น้อง เพิ่งลงว่างใดๆนะครับลงเบ็ด เบ็ดสามสี่ขั้นพี่น้องมื่อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับลุ้นกันยาวๆ เริ่มมีช็อตพี่น้องเริ่มมีช็อต ส่งตึงๆแม่นวะ อ้าวเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยมาแล้วครับหนึ่งแต้ม เฮ้ รุดติ
บอกไล่ใช่ปะ
อยู่ปะอยู่หรือรุด
คือบ่กินลงไปปะ
อยู่หรือรุดรุดแล้วปะ
ก็ยินดีผมกินไปเปื่อยอยู่อะ
รุดแล้วมันฝืด
มันกินจ่อยแต่ว่ามันลอกเขาถึงอ่ะ
มันฝืด
เออ
มันค่ายมันค่ายเร็ว รุดไปเลยพี่น้อง คำคำมาเริ่มกิน
มันทุ่มนึงไปหา สองทุ่มครึ่งนี่สองทุ่มหรือว่าสามทุ่ม
พุ่มไปหาสอง
เออเอารถเจ้าวันนี้วัดรถนี่ก็หกโมง โอ้ไปหอดทุ่มเลยรถ
ตะเวนตกดินปลาเริ่มใส่เลย
มาแล้วเล่นเพลงนี้ แต่มันได้ยินเสียง
ฮะเอา เอาแล้วพี่น้องพี่น้องมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับผม
งัดเลยเด้อ
เอางัดมาเลย <laughs> อู้ตัวไง
ตัวนี้เลย
เอ้ยตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย
มันมาแล้ว
มาแล้วครับตัว ตัวแรกแห้งมัน มาแล้วมาแล้วพันเปียก พันเปียกทำแล้วครับผมพี่น้อง
ปลางามอีกเนาะ
เออปลาใส่กำลังงาม
ไอ้กำได้เมื่อวัน
เอากึมปลด
โอ้ยสมัง เป็นพวกวันมั้ง
เอาเอาเลยครับ
<laughs> ไม่ได้ค่าโทรศัพท์เลยนะ ก็ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งมันนะ
ว่าติดไปเสื้อมันคือบ่ได้ยินแข็งแรงมา
จังหวะ คือไม่ได้ยินเสียงกิ้งกิ้งกิ้ง ตัวงามเลยพี่น้องเลย
บ่มีแผล
อ้วนยางงามเลย
ไปพุ่นครับ
เอารถรถมา
เอากดเอาเจ้า เรียกมาละ
มาแล้วตัวแรกแหกมัน
โอ้โห
โอ้มันอยู่ฟังพุ่นเนาะปลาก็ได้ นี่อยากฟังนี่
กำลังมากำลังมาดิ
เออ
ของลึกเลย
ตัดเลยตัดเลย ไฟจุดเลย
ยืนเจ้าเลย เอามาให้มาจุดแล้วเนี่ย
ไฟเดียวไหม
ดูหุ่นพอเดือพอเลย
กัดเลย
เอามาให้หน่อย มันบ่ได้อยู่ในลึกเนาะเขาลึกกว่าผม โอ้บักลึก
กินเลิก
ดึงออกมากระต่ายเท่านั้นเนาะ
มันมีเวลาได้คืนเด้ ตัวแรกแหกมานพี่น้อง
เห็นบ่
ของค่ำคืนนี้ครับเนี่ย
ดึงค่อยดึงป่า
นะ
นี่ผม
ที่ว่าบอยบ่ได้ยินเสียงกระดิ่งเนี่ย
ดึงกระดิ่งมาทันเล่นเหรอ
<laughs> ตึกเด้
นิดเดียวเอง
เขาเป็นแค่
อันนี้ต้องตัดสายครับเนี่ยกินลึก ต้องตัดเบ็ดออกเลย กินลึกแห้ง
แล้วตอนนี้ปัดมือคนแล้วเขาออก
ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ มีผลงานแล้วครับผม หลังจากที่เฮานั่ง วัดรูดมาก็ สองสามตัว
กระลิงเจ้า
ติดตามกันยาวๆพี่น้อง
จะให้เพิ่นจอบทั้งคนไง
สองสามอันเลยที่ทั้งคุณเงียบ
เอาไปที่
เออ พี่น้องได้มาอีกแล้วบ่ได้บ่ได้เปิดกล้องเลยครับเนี่ย
ท่านเจ้าตาย
บ่ได้เปิดกล้องเลย
ที่ อย่าเสียลงน้ำนี่
นี่ครับ เปิดกล้องบ่ทันพี่น้อง
คันมันหมานเห็นไหม คันมันหมานเป็นสิละ คันบ่หมานจะได้ก็บ่หมาน
ได้เพิ่มอีกแล้วครับ
ส่วนที่ตกน้ำเมื่อกี้นี่
ได้มาหลายตัวแล้วพี่น้อง
ส่วนที่ตกน้ำเมื่อกี้ไงเอ้ย อย่าตกน้ำเมื่อกี้นี่
เออหนักเงื่งเลย
เออ
วางงานแล้วก่อน
อย่าตกน้ำเลย เงี้ยใส่นะ เงี้ยใส่นะเงี้ยใส่นะ
เป็นไง
เปล่าเปล่าตอนนี้กำลังมา คนดักเงื่องเลย
เอา มาแล้วครับพี่น้อง
มันหมานนะ
ได้แต้มมาเรื่อยครับเนี่ย นี่ใส่งามๆ
ใส่งามๆเลยมัน
เจ้าใส่เบ็ดขาย
ขาเดียว
มันคือหยังกันพี่
มันเป็นพี่กันเนี่ยใช้พี่
ไหนอยู่ไหน
คนละเศษเลยนี่มันเป็นของมันตัวนั้น นี่มันก่อมาซื้อนี่
มันเบ็ดตัวนั่นมันกิน
บ่คนละคนคนละเบ็ดคนละสัน
เอายุงละไอ้
คนละเบ็ด
คนละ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 คน
ดึงออกไปเลยเส้นนี่มันเป็นของมันนี่นี่
ดึงออกไป
มันพันหมดเลยนะ
นี่แหละนะ เออพันมาซื้อเห็นไหม
นี่ได้แล้วนี่
มันไม่โก้บ่หมานไปวะ
อืม
ต้องเป็นสูงของไม่โก้
ผมหัวตับคือว่า
<laughs>
มาสักขึ้นมาต่อตะเกีย
เออหัวซักคนเดียวคนเดียว
เอ้ยอย่าตกหมดเนาะ
ลุ้นกันยาวๆพี่น้อง
เดี๋ยวพี่
อย่าตกน้ำไปเลยตะกี้ ว่าแต่หัวซักธรรมดาอย่าตกน้ำหมดเนาะ
ตอนแล้วตอนแล้ว
ไปเอาละ
ตอนแล้ว
ตัวเก่าอีกแล้ววะ
อืม
ต่อแล้วมันไปจะดอก
ลงไปปุ๊บนี่ มีอาการครับย้อน
อยู่แล้วนะอยู่
ใจเย็นๆเอาคือว่าอยู่ปะอยู่
วัดเลย
อยู่ยังเดียวอยู่
บ่อยู่ บ่อยู่อีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ปอดย้อนเราดึงขึ้นมา
อะไรวะ
ส่งไหมส่งไหม
ดูนี่
เฮ้ย
ย้อนอะไรมันย้อนครับตัว
แล้วตอนแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวฉันมาอยู่ไหนมันปักเลย
ก็กระดึงง่าย
พี่ท่านมันดูไปไง
เฮ้ยเอ้า ขั้นพุ่นเดี๋ยวถือกะ
โอ้ทำงานแล้ววันนี้
เอ้า
อยู่แล้วบ่
สองขั้นพี่น้องสองขั้นเลย
โอ้ทำงานแล้ว
พี่อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่ฟัง ของผม
สองขั้น อยู่ปะ
ของกันรถ
แต่ว่าพี่แต่ว่าพี่
ของกันเดี๋ยวนี้
อืม
ขั้นได้ถือแล้วบาทเนี่ย
ไป มวยโป้
<laughs> อย่าไปจับ โอ้
โอ้ทำงานแล้วบัดนี้
เม็กซิโก เม็กซิโกทำงานแล้วพี่น้อง
โอ้ทำงานแล้ว โอ้ทำงานแล้วบัด
โอ้เม็ดงานงาน งามไม่รีป่ะ อ่ะดึงดึงนะขึ้นมาก่อน ดึงไอ้แนวใส่
เอาอย่างบดคนก็ได้
ดึงแนวใส่ขึ้นมาก่อนมันที่ได้
ติดช็อปแล้ว
ฮะ
ไหนดังอ่ะ
สู้หรือเปล่า
บ่พูดยังอยู่ไกลกันอยู่
นี่ นี่ครับพี่น้อง
โอ้โหโตบ่ปานใด
เอาอันนี้ทำงานนี้ก่อนมาเนี่ย นี่กัดเข้าไปลึกที่นี่เนาะ
โอ้ยโก้ก็ ผมไม่ใช่โก้ก็ตรง แต่ตัวน้อยแท้
เออ แหกมันแล้ว
นี่คือมึงไงเนาะ ไอ้ถือบันมันหลอกเข้าไปคุณน้อยไง แล้วเขายังฟังหมดเนาะ
เนอะ
สะว่ามึง
ตัวงามเงาเลย
แล้วว่าจะโกทำงานกันตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง ได้มาสี่แต้มพี่น้อง สี่แต้มครับ
จำงามๆสวย
แต่ว่าเนี่ยวัดนี่วัด
อืม
ในวัดดูอยู่ครับพี่น้อง
นี่
ช่วงจังหวะมัน สวัสดีครับครรคิต คนภูเวียงครับ อย่างปลาดุกลาบพี่น้อง พอดี ได้ปลาดุกมาสามโตครับ ผ่านกึมเอาให้ พอดีไปเบิ่ง ผ่านกึม ตกปลาครับผ่านกึมก็เลยเอาปลาดุกให้สามโต ว่าทึ่งย่างทึ่งลาบแล้วพี่น้องนะ ไฟก็แห้งครับ ไฟอยากแห้งแน่จักหน่อย มีเนื้อน้ำครับ อันนี้เป็นเนื้อโหนก เนื้อโหนกงัวพี่น้อง มอง โหนกหลังมันครับเนี่ย ดีปะ ปลาดุกมันดีขนาดพี่น้อง คือคลองธรรมชาติ เสียงอาจจะดังไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเย็บผ้าไปนำ ต้อง คนไปนำใดบ่ คนนะพี่
ไปไกลบ่ไปแล้วหมวย
อันนี้ปรุงเลยพี่น้องปรุง ลาบ ลาบปลาดุก
มันมีอัน ตัวงามอยู่แหละ ว่าตายาออกลูกตัวงามดีอยู่
หมา
งัว ห่วย
แม่นครับ แฟนที่มึงส่งมาให้เราปิดบริการเหรอพัด
ลาบปลาดุกใส่บักกอกครับเนี่ย
แฟนที่มึงส่งมาเมื่อเช้าเราปิดถาวรแล้ว
คือปิดละ
โควิด ขาดทุน
ใช่แล้วพี่น้อง ไอพี่น้อง
เขาว่ายำ
เรียบร้อยแล้วครับมาได้กินข้าวครับ
เขาว่ายำสิ้นให้มึง
บ่ยำก่อน
แรกว่าข้าวเที่ยง
กินเด้
กระจาย
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็สิสี่ห้าโมงแล้วครับเนี่ยกลายเป็นข้าวแลงแล้วพี่น้อง
อันนี้ปลาดุกเด้ผู้ใดมากินปลาดุก
นี่ครับอันนี้ ลาบปลาดุกใส่บักกอกพี่น้อง แล้วก็ย่าง
ผู้ใดมากินปลาดุก
ย่างขึ้นหมดแล้วล่ะ แล้วก็น้ำตกเนื้อครับเนี่ย
เราก็เห็นแล้ว
น้ำตกเนื้อโหนกโหนกงัว โหนกหลังแล้วก็ เนื้อย่าง เอาพี่น้องมามากินข้าว แรงน้ำกัน <laughs> เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมขออนุญาตกินข้าวก่อน พี่น้องข้าวเช้าข้าวแลงข้าวง่ายอยู่น้ำกันเบิด คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม